ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับเกม เอ่อ เอ่อ เกมอะไรวะเฮียลืม เกม Shadow Fight นะครับนะทำไมค่าพลังของผมถึงน้อยเหลือสองร้อยเอ้ยสองพัน สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสองนะ เพราะผมจะมาทำภารกิจไป ภารกิจนี้ครับ ไม่ใช่ นี่ ถอดถอดอุปกรณ์และ เอาและเอาชนะด้วยมือเปล่า นี่ อันนี้คือ โอ้โห โคตรยาก บอกเลย แล้วคือผมอยู่แรงห้าแล้วใช่ปะ นี่อยู่แรงห้าแล้ว การที่เราจะเอาชนะด้วยมือเปล่าได้ มันเป็นอะไรที่ ว้า ยาก ยากลำบากนะ ยาก ยากมาก ยากมาก เราต้องใส่ของให้พร้อมครับ เราจะไม่มีอาวุธไป เฮ้ย ผลอะไรวะ โรคอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เอาอะ ไม่เฟี้ยว นี่ เพิ่งได้มาก็ต้องใส่หน่อย แต่นี่มัน มันอัปเกรดไปโหดแล้วอะ เออ ก็ไม่เข้าใจเนาะ แม่งให้แต่การซ้ำๆผมมา โอเค อย่า อย่าเสียเวลาเลย ไปตบตีกับชาวบ้านเขาดีกว่าปะ อู้ สี่พัน ไอ้บ้าเอ้ย What? โอ้ my god What the fuck? ถ้าแพ้ก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่ามัน มันไม่มีอาวุธอะ มันค่อนข้างที่จะแบบ โอ้ รำคาญหูฟังว่ะ แม่ง หลุด หลุดทั้งวี่ทั้งวัน โอ้ แล้วเจอค้อนด้วยนะ ไอ้บ้าเอ้ย อืม อุ้ย หมัดยงชุน ทุบ ว้าว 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 โอ้ย นี่ โอ้ย โอ้ย ถีบไปดิ อือ บอกได้เว้ย บอกได้เว้ย เฮ้ย เฮ้ย เอา เอาปลา อืม มาดีก็มาดีครับ ไรเดอร์คิก โอ้ย อืมอืม โอ้ย โอ้ย โห ไม่ถึง เฮ้ย โอ้โห โอ้ โอ้โห ใจเย็นพี่ เออ โอ้ มึน โอ้โห ติดสตันด้วย เรียบร้อยตาย โอ้โห ขวานอย่างแรง ขวานอย่างแรง เกินครึ่งหลอดทีเดียวตาย ค่าพลังสี่พัน เจอสองพันหน่อยเป็นไง โอ้ย ขอโทษ อืม โอ้ย เฮ้ย มาดิ เออ โอ้ย โอ้ย อือหือ อืมต่อย อือ โอ้เชิดอ๋อ อืมอืม เฮ้ยจุ๊บหลบโอ้ เฮ้ยไรเดอร์คิกอ่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโหมึงเป็นลิงเลยไวเป็นลิงเลย เฮ้ยเอออ่ะกูทำอะไรของกูเนี่ย โอ้ โอ้ สัตว์ จริง อือ เออเเอากูโดนเหรอ อือมาดิ โอ้ยขอโทษโอ้ย กดใครมาโอ้ย กดใครมา นี่โดนอกให้มีล่ะโอ้ถ้าทุบมันมันเด็กน้อยมากเลยอะ อืมถ้าทุบมันเด็กน้อยมากเลย เอ้ยชนะว่ะ ของจริง <laughs> เท่เท่มากๆแน่นอนคืออะไรวะ ต้องเท่มากแน่นอนในการต่อยตีเนี่ย เอ้ยเราไม่ได้ใส่อุปกรณ์ เอาแล้ว ลำบากแล้ว เราต้องดูมันจะเป็นผ้าลงจีนเปล่า ตั้งการ์ดอะการตั้งการ์ด โอ้ยแค่หมัดยงฉุนว่ะ ถอยหลังก่อน เฮ้ยโอ้โหวางกับดักเหรออ้าววางกับดักก็เสร็จโจรดิ เอามา อ๋อ โอ้เลือดทำไมมันลดขนาดนี้ อ๋อ ลดเยอะมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นี่ลำมวยไทยเก๊กเออว้าว shit man โอ้ my god โอ้โย แรงเกินแรงเกินไปเพื่อนแรงเกิน แรงเกิน ต้องเจอ ถ้าทุ่มหาอะไรละ กระโดดเข้าไปสแลมโอ้โหไม่เข้าเลย นี่ไงต่อย โอ้ว้าว โอ้ ว้าว อะไรกันครับนี่เฮ้ยอะไร ทำอะไรเฮ้ย เข้ามาเหรอ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบอ๋อฮึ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  เอามันออกไปเอาเอามันออกไป เสร็จกู เบื่อทีนี้ตายซะ ตายซะ โอ้ ว้าว เราต้อง อย่าเข้าไปมากกว่านี้ แต่ด้วยวิถีของเรา เราจะต้องอ้าว นี่ไง อืออือเฮ้ยแย่แล้ว หลบฮึบฮึบฮึบขี่ไปโอ้ไม่เข้าเลยเลือดมันไม่ลดเลยเว้ย นี่ก็มาดิครับเล่นขวานอย่างเดียวก็ได้วะ เฮ้ยมันหลบ อ้าวเรียบร้อยนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวเรียบร้อย เฮ้ยแย่ละ เฮ้ยแย่กระโดดหลบ นี่เฮ้ยเอาแย่ละ โอ้ว้าวเชดโอ้โห โอ้เช่าโอ้ผมขอโทษนะพี่ผมผิดไปแล้วอย่าทำอะไรผมเลย อย่าทำอะไรผมเลย ว้าวโอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้ว้าว นี่ต่อต่อต่อ เฮ้ยจะปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยแย่ละแย่ละ เฮ้ยมันวางมันวางเราก็ต้องปา เฮ้ยมันวางเฮ้ยมันมันหลบมันเก่ง เฮ้ยชึบ ฮึบฮึบฮึบหลบ เฮ้ยแย่แล้วเออแย่แล้วว้าวเออตาย เฮ้ยต่อเลือดมันได้ขนาดนี้ก็สุดแล้วสุดโต่งแล้วจริงๆ เออเปลี่ยนชุดเกราะมาใหม่แล้วว้าวเห็นค่าพลังแล้วตกใจเลย ว้าวเยอะจัง แต่ผมก็ไม่ค่อยกลัวนะครับนะต่อให้คุณค่าพลังเยอะขนาดไหน นะคุณ ชื่อว่าอะไรวะโทซี่เหรอ ว้าวเหงาด้วยเหงาต้องเล่นระยะประชิด ฮะ อ้าว อือ ฮึ ฮึฮึ มาดิมาดิลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเออ เออ เอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย โอ้ย อือ เฮ้ยนี่อะไรเดอร์คิก ฮือเฮ้ยเฮ้ย อย่าให้มันใช้ท่า เฮ้ยเอ้าม้วนทำไมวะ เฮ้ยจะปั๊บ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 หลบหลบหลบ เต็มหน้าไปดีเออเต็มหน้าไปดี ถ้าต่อยตีมันไม่ค่อยเท่เลย ชุดเกราะเนี่ยมันมันอึดก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ค่อยเท่อะ เฮ้ยอ๋อ เฮ้ยอือ ฮึบอ้อ เฮ้ยอ้าวหมดโอ๊ย นี่ไง โอ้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  โอ้ โอ้เอาอาวุธตกเอาดิมาดิครับ มาดิครับอาวุธตกแล้วเพื่อน โอ้ โอ้โอ้เฮ้ยทำไมเก่งจัง นี่ทำไมเก่งจังทำไมเก่งจัง นี่นี่กลางอากาศนี่นี่ยอดหน้าอ้าวโอ้แรงจัง เฮ้ย อย่าลืมไปเรามีขวานเฮ้ย อือ เหี้ยอือ อือโหมันกระโดดต่อย อือ มาดิอือ ฮือเฮ้อ ฮ่า ฮ่าเอ้าไอ้เหี้ยวีวัน โอ้มันมันวน มันวนกลับมาด้วยอ่ะเมื่อกี้ ไม่ได้แล้ว เราต้องจบใน ในท่าพลังเงาของเราในชุดนี้ ดู จบด้วยความว่องไวถอยหลังหนึ่งเก้าแล้วก็ปาขวานไป จบแค่สองทีเป็นไง easy โคตรรุนแรง ว่ะ อืม ขึ้นมาเท่าเดิม อือหือตังค์เยอะจริง ต่อเลย อย่าไปเสียเวลา ว้าว เยอะกว่าเมื่อเยอะกว่าเมื่อกี้นิดนึง เฮ้ย โอ้โห ดาบซามูไร เปิดก่อนได้เปรียบ อือว้าว เฮ้ย อะไร นี่ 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 เฮ้ย มันกัน กัน อืออืออือเฮ้ย มันกันได้หมดเลย โอ้เฮ้ยทำไมเราก็ไม่ได้ อะไรเรา อืม อือเดยวคลิก นี่นี่ อืออือ ฮึฮึฮึ โอ้ โอ้ กระเด็นไปไกลสามโยชน์ เฮ้ย กระโดดหลบ เออ เออ เฮ้ย โอ้โห เกือบโดน โอ้โหท่าเมื่อกี้มันแรงมากเลยนะ ผมก็มีดาบนี้อยู่ โอ้เชดโอ้โห เกิน เกินไป เออเราต้องเก็บท่าไม่ตายไว้รอบสอง เฮ้ย อืม ฮ่อ อ๋อเออฮือ เฮ้ย อือเอาแลกกัน เฮ้ย เฮ้ย ขอจำหน่อย เพื่อน ขอจำหน่อย ขอจำหน่อย เอาเอาชนะละ อ่ะ รอบสองแล้วเราก็ easy ละ เพราะเรามีพลังเงา เราต้องจบให้ไวที่สุด อัคคีสลาตัน นี่ โอ้จบอย่างง่าย เฮ้ย อ้าว ภารกิจเสร็จแล้ว โอเค รับของได้ โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ เออ มาเล่นแบบว่าภารกิจหมัดจะได้รู้กันว่า หมัดกับอาวุธอะอะไรมันแน่กว่ากันนะ เออ โอ้โห โคตรขิงอะ โคตรขิงอะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ภารกิจเสร็จสิ้นไปแล้วนะ สำหรับหมัด หมัดยงชุนยิน ทุย หมัดยงชุนยิกก๊อกนะ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบายจ้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ไปติดตามใน TikTok ได้นะครับ ผมจะลงใน TikTok ไว้บ่อยมากเลยนะครับ แต่ถ้าอยากจะดูคลิปเต็มๆก่อน TikTok ก็ไปดูในช่องผมได้เลยนะครับ กดไปตรงที่ลิงก์ TikTok นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย แล้วกูจะโบกมือทำไม ไม่ได้เปิดกล้องซะหน่อย โอเค เจอกัน